อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ อย่านำไปใช้วิธีแก้นะครับ โอ้โห สเตอร์หลวม เฮ้ย ใช่ปะวะ เออ ใช่แหละ สเตอร์หลวม มันเป็นเพราะลูกยาง ลูกยางมันสึก บังบอกใช้ไปนานๆ นั้นลูกยางมันจะสึก บังบอกไม่ต้องเปลี่ยนครับ ต่อให้ราคาบาทหนึ่ง 2 บาทก็ไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> ให้ไปขโมยสายน้ำมาครับ สายท่อน้ำมาตัดเลยฮะ ตัดให้เป็น 4 ชิ้นครับ บังบอก 4 ชิ้น แล้วก็ผ่าครึ่งครับ หลังจากผ่าครึ่งแล้วคุณก็มาสุบเข้าไปเลยฮะ สุบใส่ในตรงแกนแล้ว หลังจากนั้นก็เอาลูกยางมาสุบใส่เหมือนเดิมนะฮะ แค่นี้แหละครับ แน่นเปี้ยแน่นอน ใช้งานไปอีกหลายปีกันไปเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องซื้อใหม่ บังบอกของเก่าก็ยังใช้ได้อีกหลายปี <laughs> เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง แต่ถ้า FC สนใจอะไหล่มอไซค์แท้จากช้อปปี้ ก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ
โอเค
โก้โยโย่ไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ อย่านำไปใช้วิธีนี้ครับ โอ้โห ทำจากเครื่อง 4 สูบกลายเป็น V8 ครับ บังบอก โอ้โห บอกเลยเสียงกระหึ่มอย่างกับ F1 กันไปเลยฮะ ก็ง่ายๆ ครับ ขอแค่คุณเอาขวดโค้กมาครับ ผ่าครึ่งนะครับ เหมือนที่อาบังทำนะครับ ผ่าเป็นรูก่อนนะครับ แล้วก็ตัดครับ หลังจากที่คุณตัดเสร็จก็เอามาสุบเข้าปลายท่อนะฮะ โอ้โห แล้วก็ใช้ไอ้นี่ครับ ที่เป่าลมร้อนเป่าให้พลาสติกมันหดตัว แล้วก็มันจะยึดให้แน่นแล้วครับ ทีนี้ละครับ โอ้โห เสียงอย่างกับ F1 บอกได้เลยฮะว่าเสียงท่ออย่างกับเครื่อง V8 เชื่อไม่เชื่อลองฟังดู
โอเค
โก้โยโย่ไป
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ อย่านำไปใช้วิธีนะครับ โอ้โห บำรุงรักษา บังบอกถ้าคุณไม่แกะ ถ้าคุณไม่ถอด โอ้ สนิมจะเกาะอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สนิมกินสเตอร์อย่างนี้ไม่ได้เลยฮะ บังบอกครับ ทิ้งไปนานๆ นี่เสียหมดเลยฮะ สมรรถภาพหรือการ โอ้โห สนิมกินแล้วเกาะแล้วติดนี่ โอ้โห ทำลายหมดเลยฮะ บังบอกมันจะทำให้จากรถใหม่ๆ มันจะเก่าทันทีเลยฮะ ทำให้เหล็กมันเสื่อมคุณภาพได้ วิธีบำรุงรักษาของอาบังก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือจาระบีครับ ขั้นแรกก็ต้องเอาน้ำมันล้างก่อนฮะ ใช้เบนซินเลยครับบังบอก แต่ถ้าไม่มีก็ดีเซล แต่ถ้าให้ผมแนะนำ ผมแนะนำให้ใช้ดีเซลดีกว่าครับ ถ้าเบนซินมันจะกัดลูกยางฮะ ทำให้ลูกยางสึกหรือบวมได้ หลังจากฉีดทำความสะอาดแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจาระบีฮะ จาระบีต้องเป็นยี่ห้อนี้อย่างเดียวครับ ยี่ห้อตาแลนหาว <laughs> ยี่ห้อนี้รับประกันได้ ทาแล้วโอ้โห สะอาดกิ๊บแน่นอน รับรองสนิมไม่เกาะ บังบอกขี้หมูขี้หมาอย่างน้อยๆ ก็เดือนหนึ่งต้องถอดมาทำความสะอาดหรือบำรุงรักษาหรือทาจาระบีครั้งสองครั้งก็ยังดีครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำเลยไม่ถอดเลย โอ้โห สนิมเกาะเหมือนรอบแรกที่บังแกะให้ดูเห็นไหมครับ เกาะเกอะเลยฮะ ต่อให้เป็นรถใหม่ก็เกาะได้ครับ เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
โก้โยโย่ไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ จะนำไปใช้วิธีนะครับ แก้ปัญหานะครับ โอ้โห ไฟเลี้ยวครับ บังบอกไม่ต้องเปลี่ยนแล้วฮะ ถ้ามันหักมันแตกก็ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ สำหรับคนไม่มีงบก็หาขวดน้ำมาแล้วฮะ แล้วก็หาซื้อ LED นะครับ ราคาถูกๆ มาแล้วฮะ LED ก็ไม่แพงครับ แต่ถ้าอยากได้ใหม่ก็ซื้อใหม่ง่ายเถอะ <laughs> ง่ายกว่าบังบอก <laughs> แต่ถ้าใครอยากทำก็หาขวดน้ำมาแล้วฮะ ขวดน้ำมาเจาะแล้วก็เอาหัวนี่ครับ หัวจุกยางในรถยนต์ เอ้ย ยางในมอไซค์ดิ หัวจุกยางในมอไซค์มาใส่กับขวดน้ำนะครับ บังบอกยึดให้แน่นแล้วก็เดินสายไฟแล้วฮะ เห็นไหมครับ เดินเหมือนอาบังทำแล้ว แค่นี้คุณก็จะได้ไฟเลี้ยวเท่ๆ เก๋ๆ เลยฮะ แต่สำหรับใครที่ต่อไม่เป็นก็รื้อออกมาแล้วฮะ รื้อออกมาก่อน แล้วก็จ้ำเข้าที่ขั้วเดิมของมันครับ แต่ถ้าใครทำแล้วรื้อแล้ว แล้วประกอบไม่ได้ก็หาร้านซ่อมที่ใกล้บ้านสันเลยฮะ สำหรับช่างที่ไว้ใจ <laughs> บอกไว้เลยฮะ สูตรนี้ทำไม่ยาก ทำไม่ยากแล้วฮะ ง่ายนิดเดียว ขอแค่คุณรื้อแล้วก็ประกอบเลย ไม่ได้ดิ ขอแค่คุณหาไอ้ LED มากับขวดน้ำมาใส่ทำประกอบแค่นี้ครับ มันคือการประดิษฐ์ครับ ไฟเลี้ยวแบบสูตรอาบัง <laughs> แต่ถ้าใครสนใจอะไหล่มอไซค์แท้จากช้อปปี้ก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ รับประกันฮะ ไฟเลี้ยวสวยๆ มีอะไหล่แท้แน่นอน เรื่องนี้ง่าย ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
โก้โยโย่ไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ จะนำไปใช้สำหรับวิธีใส่นะครับ เอาสปริงไม่เห็นจะยากเลย สปริงขาตั้งนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยใส่หรือใส่ไม่เป็นก็สูตรนี้บังบอกอย่าใส่จากข้างบนลงข้างล่างนะฮะ มันจะยากครับ บังบอกต้องเกี่ยวจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ แล้วก็ต้องใช้ประแจตัวทีฮะ เห็นไหม ใช้ประแจตัวทีมาล็อกตรงหัวแล้วก็ดันขึ้นไปแล้วฮะ แค่นี้ครับ โคตรง่าย บังบอก เห็นไหมครับ เรื่องนี้ง่าย ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนนั้นเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
โก้โยโย่ไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ จะนำไปใช้วิธีแก้นะครับ โอ้โห ลูกสูบติดนะครับ บังบอกต้องกลึงออกนะฮะ ต้องขัดด้วยนะครับ กระดาษทรายแล้วฮะ ถ้าไม่ขัดนี่คือลูกติดนี่จะไม่ได้ครับ แต่ถ้าแหวนแน่นแหวนฝืดนี่คือใช้งานได้ครับ แต่ถ้าลูกฝืดนี่โอ้โห บอกเลยว่ามันจะไปเถือเอาไอ้เสื้อสูบฮะ ทำให้เป็นรอยได้ แต่ถ้าเป็นแหวนนี่บังแนะนำให้ยิ่งแน่นยิ่งดี รถคุณจะได้แรงๆ บังบอก
โอเค
โก้โยโย่ไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูแล้วจำ จะนำไปใช้วิธีกินนะครับ โอ้โห ใครที่อยากให้รอบตัด อยากให้รถคุณมีเสียงตัดรอบตัด แล้วมีเสียงเพราะเสียงหวานจิ๊บ ไม่ต้องหาซื้อท่อไอเสียใหม่ บังบอกขอแค่คุณให้น้ำมันเข้าไป แล้วก็อัดหัวเทียน อัดแหวนเข้าไปก่อนครับ แล้วก็อัดหัวเทียนเข้าไปแค่นี้แหละครับ พังแน่นอน <laughs> หยอกหยอกหยอก บังบอกแค่นี้ครับ เสียงหวานแน่นอนครับ รอบตัดมาแน่ รับรองว่า โอ้โห จาก 4 สูบจะกลายเป็นไอ้เครื่อง V6 ทันทีเลย บังบอก ไม่เชื่อลองฟังดู <laughs> แต่ถ้าใครทำตามบังแล้วรถพังก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ รับประกันฮะ อะไหล่มอไซค์แท้จากช้อปปี้แน่นอน 100%
Okay.
โก้โยกไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบอาบังบอกถ้าไม่รู้แล้วจำอย่านำไปใช้วิธีแก้นะครับ ปัญหาโอ้โหไม่อยากให้สนิมเกาะหัวเทียนบังบอกแก้ไม่ยากเลย ขอแค่คุณมีจาระบีครับโอ้โหสูตรนี้ก็ถอดออกมาแล้วก็อย่าลืมฮะถอดทุกครั้งที่ถอดก็ต้องขัดฮะขัดด้วยไอ้ลวดนะฮะเอาไอ้สายสลิงมาขัดขัดขัดหลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือจาระบีตาแลนหาว <laughs> ใส่จาระบีเข้าไปครับผมไม่แนะนำฮะสำหรับคนที่ขี้เกียจถอดหัวเทียนเพราะว่ามันจะติดตายเลยฮะบังบอกถ้ามันร้อนโดนความร้อนเนี่ยโอ้โหโคตรแม่โคตรพ่อกาวตาสางสันดีเลยบังบอก <laughs> อาจจะหัวทางเทียนขาดทันทีเลยฮะติดแน่นจริงๆ แน่นแบบน้ำไม่เข้าแน่นอนบังบอก แต่ถ้าใครจะทำตามบังก็ขยันถอดหัวเทียนหน่อยครับก็ทาได้ครับบังบอกทาได้ แต่เดือนละครั้งคุณต้องถอดออกมาไม่งั้นโอ้โหติดจริงๆฮะไม่เชื่อลองทำดู <laughs> เรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
โก้โยกไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบอาบังบอกถ้าไม่รู้แล้วจำจะนำไปใช้วิธีนี้ครับโอ้แก้ปัญหาครับหัวน็อตไม่แน่นครับน็อตรูเข็มน้ำมันไม่แน่นบังบอกสามันไม่แน่นทำให้น้ำมันรั่วซึมและสาเหตุก็คือมันจะสามารถเราไม่สามารถจูนคาบูได้บังบอกวิธีแก้ไม่ยากหาสกอตเทปมาติดนะฮะ <laughs> เอาสกอตเทปเขียนสายไฟแล้วมาติดติดติดพันพันเข้าไปแล้วก็หั่นให้แน่นครับแค่นี้ครับแน่นแน่นอนน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมบังบอกคุณสามารถจูนคาบูได้แต่ผมชอบไกลบังว่ะ <laughs> แต่ถ้าใครสนใจอะไหล่มอเตอร์ไซค์แท้จาก Shopee ก็สามารถจิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับรับประกันฮะของแท้จาก Shopee แน่นอน 100% ไม่ต้องเปลี่ยนบังบอกซ่อมแบบประหยัดสกอตเทปเขียนไปก็พอ <laughs> เรื่องนี้ง่ายใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
โก้โยโยกไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบอาบังบอกทำให้ดูแล้วจำอย่านำไปใช้วิธีนี้ครับโอ้โหเพิ่มที่พักเท้าที่พักเท้าอันเดียวไม่พอแน่นอนบังบอกเฉพาะที่บ้านบังก็โอ้โหลากที่ก็5-6 คนละจะใช้ที่พักเท้าอันเดียวเนี่ยโอ้โหไม่มีที่เหยียบแน่นอนบังบอกต้องเสริมด้วยที่พักเท้าแต่งต้องเป็นหาหัวน็อตมาแล้วฮะแล้วก็ปอกเหล็กมายึดเข้าไปเลยฮะตรงที่น็อตโซกครับแค่นี้แหละครับคุณก็จะได้ที่พักเท้าเท่ๆมาอีกเสริมมาอีกหนึ่งอัน และสามารถลากคนได้เยอะขึ้น <laughs> บางบอกปกติเขาก็มีที่พักเท้าแค่อันเดียวครับรถปกติเขาแต่สำหรับบังต้องสองครับถ้าไม่สองไม่ได้เพราะว่าที่บ้านบังลากกันเยอะเยอะจริงๆโอ้โห5-6นี่เอาไม่อยู่ <laughs> เรื่องนี้ง่ายใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
โก้โยกไป อาบังของแท้แก้ทุกระบบอาบังบอกถ้าไม่ดูแล้วจำอย่านำไปใช้วิธีนะครับโอ้โหนานๆทีเห็นบังเปลี่ยน <laughs> ปกติบังจะไม่แกะของใหม่อะบังบอกรอบนี้ต้องแกะครับโอ้โหลูกค้านั่งดูไม่ได้ไม่เปลี่ยนไม่ได้ลูกค้าโอ้โหลูกค้าแนมตาไม่กระพริบเลยบังบอกไม่เปลี่ยนโอ้รับรองว่ามีเรื่องแน่นอนวิธีใส่ไม่ยากครับบังบอกก็ถอดออกมาของใหม่ใส่ยังไงก็ได้ครับบังบอกใส่ยังไงก็นิ่มใส่ยังไงก็พอดี <laughs> เพราะมันเป็นของใหม่ตัวนี้จะเป็นของใหม่ฮะบังบอกถอดมาแล้วก็สูบแล้วก็อย่าลืมใส่กิ๊บนะถ้าไม่คุณไม่ใส่กิ๊บฟันเฟืองหลุดแน่นอนฮะโอ้โหบรรลัยการสร้าง <laughs> ตัวนี้ตัวสำคัญบังบอกถ้าซ่อมไปมันจะไม่ได้ศูนย์แค่นี้แหละครับ ถอดประกอบจบเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเปลี่ยนจะยิ่งง่ายบังบอก <laughs> ทุกระบบจบที่บัง
Okay.
โก้โยกไป
นะเหมือนมึงเหวออะ